สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาเจอกับพลอยและ Siam Legal นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายของวีซ่า K1 ว่ามีอะไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถวางแผนการเงินและการเดินทางของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เริ่มกันที่การแยกประเภทค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ค่าใช้จ่ายในการยื่นคำร้องสำหรับวีซ่า K1 ซึ่งคือฟอร์ม ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ ที่ต้องจ่ายให้กับ ยู เอส ซี ไอ เอส หรือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติของสหรัฐอเมริกา ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบจากเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส ก่อนค่ะ คุณจะต้องผ่านการตรวจสุขภาพโดยตรง โดยต้องเป็นการตรวจสุขภาพที่ดำเนินการโดยแพทย์ที่ได้รับการรับรองเท่านั้นค่ะ ในประเทศไทยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับวัคซีนที่ฉีดค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมการยื่นคำขอวีซ่าขณะนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งต้องจ่ายที่สถานทูตหรือกงสุลสหรัฐที่คุณจองไปสัมภาษณ์ค่ะ นอกจากนี้คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมเช่นการเดินทางไปสัมภาษณ์ที่สถานทูต ค่าใช้จ่ายในการส่งเอกสาร และหลักฐานความสัมพันธ์ ซึ่งอาจต้องเสียค่าแปลหรือรับรองเอกสารด้วยค่ะ ค่าธรรมเนียมเหล่านี้จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ของแต่ละบุคคลค่ะ และค่าใช้จ่ายสุดท้ายหลังจากที่คุณแต่งงานแล้ว หากคุณต้องการปรับสถานะยื่นขอเป็นผู้อยู่อาศัยถาวร ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการยื่นปรับสถานะค่ะ ซึ่งมักจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ซึ่งค่าธรรมเนียมนี้จะรวมค่าบริการด้านชีวมิติแล้วค่ะ แม้ว่ากระบวนการอาจจะดูเหมือนเรียบง่าย แต่ค่าใช้จ่ายอาจเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ ดังนั้นจึงควรจัดทำงบประมาณอย่างรอบคอบ หากคุณต้องการความช่วยเหลือหรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่า K1 ติดต่อ Siam Legal ได้เลยค่ะ ทีมงานด้านวีซ่าสหรัฐของเรามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญสามารถช่วยเหลือคุณได้ตลอดกระบวนการการยื่นคำขอเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการยื่นขอวีซ่า K1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์และติดตามพวกเราเอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ